วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
นี้เราจะไปกางเต็นท์ที่ ดงไม้พ่อ
ด่านช้าง
ด่านช้าง
สุพรรณบุรี อันนี้เป็นช่วงที่พายุกำลังเข้าพอดี คังแมกี เข้าแล้วกำลังออกแล้วแหละ
ตอนนี้ไม่มีแดดเลยมีแต่เมฆฝนไม่มีฝนไม่มีแดด
ใช่ ยังไม่เจอฝนนะแล้วก็ยังไม่เจอแดดด้วยครึ้มทั้งวันเลยวันนี้ แต่ทางไปเขาโอเคมากเลยนะ ทางขับสบายมาก เดี๋ยวไปดูกันที่กางเต็นท์ว่า มันจะเปียกไหมวันเนี้ย คืนนี้ไม่รอดแน่เลยคืนนี้ เมฆขนาดเนี้ย
ต้องไปดูว่า จะรอดหรือเปล่า
จะรอดไหม
จะไม่รอด
สัมภาษณ์ชีวประวัติหน่อย
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สุพรรณนะครับ เราจะไปกางเต็นท์
ที่ร้านอะไรร้านอะไรอย่าหันหลังร้านอะไรร้านอะไร
ตู้ตาเตี๋ยวตก
นี
ผมจำได้
่
ผมขับเลยไปเมื่อกี้ ผมยูเทิร์นผมเลยไป
เลยด้วยเหรอ
ใส่ซิ่งแล้วด้วย
นี่ตุนี่ดูนี่กากหมูอย่างอร่อยอะผมบอกเลย
ยังไม่ได้กินนักชิ้นเลยนะเราเนี่ย
เห็นเพื่อนเคี้ยวกรุบกรับ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยได้ texture จากเพื่อนเหรอ
สัมผัสสื่อทางจิต
อืม
เอาอยู่สุพรรณก็ต้องแบบเน่อเน่อสุพรรณ
เพลิดเพลิน ยังไม่ลดสักชิ้นเลยรีวิวว่าอร่อย
ยังไม่ได้กินเลยรีวิวซะแล้ว
ไม่กินสักชิ้นแต่รีวิวว่าอร่อยแล้ว
ยังไม่ได้เข้าปากเลย
มึงไอ้เหี้ยรายการมันก็ต้องมีนิดๆหน่อยๆ
อ๋อ
เออ
เฮ้ยแต่หมูอร่อยหมู
วงการบันเทิงอะเนาะ
วงการบันเทิง หมูอร่อยอยู่หมูอร่อย
เป็นไงได้กินแล้วเป็นไง
อื้อหือ
ยังไม่เคี้ยวเลย
มึงก็จับผิดตลอด
เคี้ยวก่อนเดี๋ยวเคี้ยวก่อน
โอ้โหสุดยอดมากแป๊บหนึ่งปรุงเผ็ดไปหน่อย พริกเขาเผ็ดนะจะใส่เยอะ
หนึ่งได้ละหนึ่งได้ละ
ใช่แล้วเดี๋ยวก็มาล็อกตรงนี้ มันต้องมีอันนี้มันต้องมี
ใช่ใช่พี่นี่ มันต้องมีมันต้องมีใช่ใช่
ครับท่านผู้มีเกียรติครับ กางเต็นท์กลับด้าน
ก็มันมีรูเหมือนกัน แล้วเขาบอกให้สอดเลย
แม่งงมอยู่แม่งงมอยู่กับชั่วโมงโอ้ยอี
เฮ้ยประสบการณ์แรก
โทษโทษ
ประสบการณ์แรกกับเต็นท์นี้
เต็นท์ยับไปหมดแล้ว
ไอเราก็ช่วยอะไรมันไม่ได้เราก็ไม่มีความรู้เรื่องเต็นท์
แล้วฝั่งนี้โค้งไปฝั่งนี้แล้วมันจะไขว้เอง
มันต้องไขว้กัน
อะไร
<laughs>
ชีวิตเราต้องต่อสู้
เอามาไอ้นี่ก่อนเอาฝั่งนู้นมาเสียบก่อน
จัดตรงฝั่งนี้
อันนี้มึงล็อก
แท้ๆนี่คือเต็นท์มองโกเลีย
ทางนี้คือเต็นท์ทางนี้คือ
อ่า
อันนี้เต็นท์
ต้องบอกว่า
อันนี้ถ้ำ
อันนี้บ้านอันนี้ทำ
มันต้องแนวยาวลูก
feel ได้แบบ feel adventure
ครับ แล้วผืนปูข้างในนี้ก็เป็นแบบมองโกเลียแท้ๆแบบว่าเป็นลายชนเผ่าแท้ๆเลยนะครับ
ABC เลย กำลังมีเขียนอักขระอักขลัก
อันนี้
เผ่า A B C D
ใช่ครับ
อะไรของมึงมึงเล่นอะไรกูถามจริง
เนี่ยนะครับ
จบแล้วเนี่ยลีโอนอนได้เลยลูก
เก่าลูกถามหาแต่นั่นเก่าแล้ว
มา เนี่ยเรานอนได้เลย
นอนได้แล้ว
อาริโอ
เนี่ยเรานอนเลย
อย่างนี้เลย
เนี่ยเราก็นอนกันอย่างนี้แหละ
สิ่งที่หนูจะได้คือไอ้นอนดูดาวอะไรนี่แหละ
นอนเลยเนี่ย
ไม่
มีแค่นี้หมดแล้ว
ลีโอ พี่โอ๊ตเดี๋ยวเราเอาเปเข้าเต็นท์เลยก็เข้าห้องเลยก็ได้
เอาเปเข้ามาตั้งเลย
นะ
เอาเปเข้า
ลีโอนอนดูดาวได้นี่คือจุดขายของมันลูก
นอนดูดาว
เดี๋ยวหัวจะเปียกนี่
เป็นไง
นี่
ครับ
พื้นน่ารักจัด คนมองโก
มึงไม่น่ามากลัวหัวเปียก
บรรยากาศข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไปเดินลงไป เดินได้ไหม มีบันไดวนนะ ตรงไหนจะสวยกว่า ตรงนู้นน่าสวยกว่า นี่เป็นวิวแม่น้ำ เงียบสงบ ท่ามกลางธรรมชาติ นี่เรากางเต็นท์กันอยู่บนนู้นนะ ตรงนี้ก็มีไฟด้วย
รอบนี้กูอยากเหนื่อยอยากสู้อะไรเงี้ยเออค่อยเอาไป
ในคลิปนี้เขาบอกเต็นท์นี้กางคนเดียวสบายมากเลยครับ ขึ้น
ให้เพื่อนพ่อมากาง
ขึ้นคู่จ
ลงยัง
ยังครับ
เลย แต่ตัวนี้แรงนิดนึงตัวนี้มันนั่นนิดถ้าตัวเบาต้องริมโน้น
อ๋อ อันนั้นตัวเล็กใช่ไหมครับอันนี้ตัวใหญ่
ลงแล้วนั่นเลยลงได้เลย
โอ้โห ปลาตอดเท้าเลย โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่ได้ทำใจอ่ะ
ไม่แรงเหรอครับไหนปลา
โอ้ มันคล้ายๆ ปิรันย่า โอ้ย
พร้อมนะ
จักรจีอ่ะอู้เจ๋งอ่ะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
โอ้ยไม่ได้
จักรจี
โอ้ย คุณดูพี่เนี่ยมันไปหานู้นหมดแล้ว
เฮ้ยทะเล
มันโอ้ยมันไปหมดเลยพี่
มัน
โอ้ย
โอ้ย เหมือนไปดูด
ไม่ได้ ไม่ได้ผมทิ้งกับพี่เดชไม่ได้อะ
ก็ต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้
โอ้ย
ไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงบ้างไหม
โอ้ย
กัดฟันกัดฟันต้องกัดฟันต้องกัดฟันสู้
มันคือปลาอะไรเหรอครับ กาดำ
อ๋อกาดำเนี่ย ที่เขามาเลี้ยงในตู้ปลาในน้ำ
อ๋ออ๋อที่เลี้ยงตู้ปลาไม้น้ำ
เออกาดำเนี่ย
ไม่น่าขึ้นมาแล้วขา
โอ้ยพี่เติ้ลได้เหรอ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ไม่เหลือ
นิดนึงนิดนึงอะไหนลองดิ
ขึ้นมาแล้วขาไม่เหลือ
อันนี้มันขบขบ
อยู่ใกล้ขา อาจารย์มานี่ก็ยกโน้นก็จะวิ่งกลับ
พี่เติ้ลถ่ายได้พี่เติ้ลถ่ายผมได้เลยถ้าพี่จะถ่ายนะพี่ผมพยายามอด
ข้างใต้มีสุมาตาด้วย
อ๋อเออใช่ สุมาตาก็เล่นเหมือนกันเหรอครับ
ไม่
เนี่ย
เนี่ยมันปล่อยไว้
อ๋อในสุมาต
ไอ้พวกนี้ไม่ถอดหรอกมันจะเอา
โอ้ยแต่นี่เฮ้ยไอ
ยังไม่หายจุบยิบยิบยิบเลย
สายน้ำผึ้งมัน มีฟันจิ๊บๆหน่อยวะอันนั้นนุ่มกว่า
พี่เติ้ล
เป็นไง น้อยกว่าที่สุดเลยป่ะหรือว่าอันนี้แรงสุด
อันนี้ ผม ไอเหลืองโหดกว่า
ไอ้เหลืองโหดกว่า
ไอเหลืองมันเยอะไอเหลืองมันเยอะ
ไอเหลืองโหดกว่า เหลืองโหดกว่าไอเหลืองโหดกว่า
ไอ้อันแรกดีนะอันแรกรู้สึกดีกว่า
เหลืองโหดกว่า รู้สึกถึงฟันเลยอ่ะ
แช่ต่อเลยเร็วแช่ต่อ
รู้สึกถึงฟัน พี่เต้ลองสักครั้งหนึ่ง สักเท้าหนึ่งให้รู้สึก feel พี่จะรู้สึกถึง
เอาวางนิ่งๆเอาลูกวางนิ่งๆถ้าวางนิ่งๆถ้าวางถ้าแฝงน้ำนะเดี๋ยวมันตื่นมันไม่มาตอด
feel ผม
เรียกว่าต้องนิ่งๆนะ
วางนิ่งๆเอาเตี้ยๆไปดิลึกลงไปดิ
ลึกลึกลึกเลี้ยวเลี้ยวแยงไว้อีก
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ลึกไปห้าตัวใหญ่อะ
แยงไว้อีก
นี่คือบรรยากาศการ เอาเท้า มาให้ปลาต่อ
อุ้ยดูมันตอมวีโอดิไม่จะกระจีเหรอลูก อุ้ยแต่ละกระจีมาก
ใช้ว่าตีวีโอสกปรก
เด็กๆชอบ เด็กๆชอบ
สภาพ
ตัวใหญ่มาว่ะ
ตีนหนูแตก
นี่มันมีสายน้ำผึ้งตัวใหญ่นี่ไงใหญ่จัดเลยอ่ะ
มีอยู่ตัวหนึ่งนั่นเลยสายน้ำผึ้ง โอ้ยพี่ว่าไม่แยงไปเลยเหรอพี่แยงไปเลย
พอแล้ว
จุ่มพลั่วลงไป
จักรจี ไม่จักรจีเหรอพี่โออ่ะ
เฮ้ยแต่ที่นี่ดีนะไหนรีวิวที่นี่ดิ
บ่อแรกหนูมาตรงนี้กับแม่อา
ดีมาก ป้าใจดีมากเลย
ป้ากับลุงใจดีมาก
เออขออะไรให้หมด หยิบทุกอย่างอยากได้อะไร ชอบไหม ชอบแหละโอ้เปียกครึ่งตัวขนาดนี้มันต้องชอบแล้วล่ะ
ไหลละ
ดูหอมนะฮะนี่ครับ มีหมูกระทะปิ้งย่าง
ครับผม
เขากำลัง ระเมียดมันอยู่นะครับเรียกระเมียดมัน
แล้วเม็ดมันนะครับ
ละเมียดมัน
ครับผม
ให้มันคั่วกระทะ
ใช่ เนี่ยมื้อนี้
ครับผม
นี่คือปิ้งย่างโดยการที่ดูวิว เป็นแม่น้ำ ที่สวยงาม ได้ฟิลคุ้มค่าไหมครับ
คุ้มครับ
เป็นมือปิ้งในตำนานด้วยนะ
มันมีที่คีบไหม
ที่คีบเรามีนะในกล่องสีฟ้าหยิบได้
ใช้ตะเกียบไม่เก่ง เป็น
แล้วน้ำมันเกือบจะได้หน่อยนี่ว่า น้ำมันเกือบจะได้หน่อยนึงนี่ว่านี่เขาติดริมเลยว่า บอกว่ามันเกือบได้หน่อยนึงนี่ว่า ฝั่งนู้นอ่ะ เขาติดริมเลย
ไม่ต่างพี่ตอนเนี้ยนี่หมดแล้ว
อ๋อผู้ประสบภัย
ชีวิตของผู้ประสบภัยครับผม เหมือนติดเกาะ
อยู่ดีๆก็พรวดลงมา
อยากเปียกฝน
ตอนนั้นเขายังไม่รู้สึกเลยนะ
ตอนนี้ไม่สะทกสะท้าน
ตอนนี้เขายัง ไอ้นี่อยู่
กางเต็นท์มาเป็น10โดนครั้งแรกครับ
โอ้โหแล้วมันก็ไม่คิดว่ามันจะ
อุ้ยมีแวะด้วย
แวะ
เฮ้ยเป็นพ่อค้าเหรอ
รับอะไรดีรับอะไรดี
นี่คือจะกลับแล้ว
จะกลับแล้วค่ะ
นี่เป็นไง
จะกลับแล้ว เต็มที่มากเมื่อคืน ฝนเนี่ยเต็มที่มาก เมื่อคืนนอนตากฝนทั้งคืนเลยเฮ้ยแต่ feel ดีนะแบบว่าไม่เคยนอนตากฝนแต่พอได้ตากฝนก็เป็นอีก feel หนึ่ง พอแปะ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  ไปเก็บของ รอบหน้าใหม่